How to Minecraft ตอนนี้ผมจะมาอธิบายคุณสมบัติของสมุด Enchant แต่ละเล่มครับผม และคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาอธิบายนะว่าอาวุธหรือว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันอะไรแบบไหนสามารถใส่ Enchant ไหนได้จะได้ผลดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องทางทางโซเชียลของผมด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Aqua Affinity หรือธาตุน้ำ เพิ่มความเร็วในการขุดบล็อกใต้น้ำทำให้ไม่ขุดช้าใต้น้ำอีกต่อไป Bane of Arthropod หรือสังหาร Arthropod เพิ่ม damage ให้ monster จำพวกแมลง เช่น Spider Cave Spider เป็นต้น Blast Protection หรือทนแรงระเบิด ลด damage ที่ได้รับจากแรงระเบิด เช่น จาก Creeper Wither หรือ ที เอ็น ที เป็นต้น Channeling หรือสายฟ้าพิฆาต Enchantment ที่จะทำให้คุณเป็นเทพเจ้าสายฟ้าโพไซดอนหรือไททันพ่อของแอเรียลได้นั่นเองนะครับผม Enchant นี้เมื่อโยน trident จะทำให้เกิดสายฟ้าผ่าขึ้นในที่ที่ trident ไปปักนะครับ แต่เฉพาะตอนที่ฝนตกแบบมีฟ้าผ่าเท่านั้นนะ Curse of Binding หรือคำสาปแห่งยึดติด เคยเห็นการ์ตูนสมัยก่อนที่เมื่อเอากาวไปใส่อะไรบางอย่าง แล้วตัวละครนั้นๆจะถอดไม่ออกไหมครับ นี่ก็คล้ายๆกัน เมื่อนำ enchant นี้ไปใส่เกราะหรืออะไรที่ใส่ในตัวเราได้ เราจะไม่สามารถถอดออกได้จนกว่าเราจะตายครับผม Curse of Vanishing หรือคำสาปแห่งการสูญหาย ทำให้ไอเทมของเราอยู่ในโหมด hardcore ถ้าพูดให้เข้าใจก็คือ เมื่อใส่ enchant นี้เข้าไปในไอเทมที่ใส่แล้ว เมื่อผู้เล่นตาย ไอเทมนั้นๆจะหายไปจากตัวเรา Depth Strider หรือคล่องแคล่วใต้น้ำ ทำให้เราสามารถเดินใต้น้ำได้เร็วขึ้น ยิ่งระดับสูงก็จะยิ่งเดินเร็วขึ้น Efficiency หรือประสิทธิภาพ เพิ่มความเร็วในการขุดบล็อก และหากนำไป enchant กับขวานจะเพิ่มโอกาสที่ขวานจะ stun โล่ได้ โดยปกติโอกาสอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และจะค่อยๆเพิ่มโอกาสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อระดับของ enchant นี้ Feather Falling หรือเบาดุจขนนก Enchantment นี้จะลด damage จากการตกจากที่สูงเท่านั้น Fire Aspect หรืออัคนีพิฆาต ทำให้เป้าหมายที่โดนตีเนี่ยติดไฟนะครับผม จะทำให้การหาอาหารง่ายขึ้นด้วย Fire Protection หรือทนไฟ ลด damage จากไฟและลดเวลาการติดไฟ Flame หรือเปลวไฟ ทำให้ลูกธนูที่ออกมาจะติดไฟนะครับผม และเป้าหมายที่โดนธนูเนี่ยก็จะติดไฟด้วย Fortune หรือโชคลาภ จะมีโอกาสเพิ่มจำนวนการ drop ของบล็อก เช่นจากบล็อกแร่หรือแม้กระทั่งเมล็ดข้าวจากหญ้า Frost Walker หรือนักเดินเยือกแข็ง ตอนที่หนัง Frozen ออกมาใหม่ๆเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเป็นแบบเอลซ่ากันครับผม ก็คือเดินบนผิวน้ำแล้วก็น้ำจะเป็นน้ำแข็ง Enchant นี้เนี่ยจะทำให้ฝันของคุณเป็นจริงแล้วครับผม ถึงจะแค่ในเกมก็เถอะนะ เพราะ enchant เนี่ยจะทำให้เราเดินบนน้ำได้โดยการที่แช่แข็งน้ำใต้เท้าเรานะครับผม Impaling หรือทิ่มแทง จะเพิ่ม damage ของ Trident ต่อ monster ที่เกิดในมหาสมุทร โดยในเวอร์ชัน Bedrock เนี่ยจะเพิ่ม damage ต่อผู้เล่นหรือ monster อื่นๆที่อยู่ในน้ำหรือฝนด้วย Infinity หรือไม่จำกัด Enchant นี้ทำให้แม้แค่มีลูกธนูใน Inventory แค่ลูกเดียวนะครับผมก็สามารถยิงลูกธนูไปได้ตลอดไปเลย แบบไม่จำกัดเลยนะครับผม แต่ไม่สามารถเก็บลูกธนูบนพื้นที่ถูกยิงจาก Enchant นี้ได้นะ Knockback หรือกระดอน จะเพิ่มแรง Knockback ของอาวุธได้ทำให้ศัตรูที่ถูกตีเนี่ยจะกระเด็นไปได้ไกลขึ้นนะครับผม Looting หรือฉกชิง ก็คือ Fortune สำหรับอาวุธนั่นแหละ คือจะทำให้ไอเทมที่ drop จากม็อบเนี่ยจะ drop เยอะขึ้นนะครับผม Loyalty หรือซื่อสัตย์ เมื่อโยน trident ออกไป trident จะลอยกลับมาหาเจ้าของที่มันโยนออกไปนะครับผม ซื่อสัตย์กว่าแฟนของพวกคุณที่บอกว่าคนคนนั้นเป็นแค่รุ่นน้องเองอีกนะครับผม Luck of Sea หรือโชคแห่งท้องทะเล จะเพิ่มโอกาสการตกปลาแล้วได้ของมีค่าเพิ่มขึ้น เช่นสมุด enchant หรือของอื่นๆนะครับผม Lure หรือเหยื่อล่อ และเวลาในการรอจนกว่าจะมีเหยื่อมาติดเบ็ดนะครับผม Mending หรือซ่อมแซม เมื่อใส่กับอุปกรณ์ที่ใส่ได้จะทำให้ซ่อมแซมไอเทมที่พังจากการได้รับ อี เอ็กซ์ พี ครับผม แต่ผู้เล่นต้องถือไอเทมที่อยากจะซ่อมในขณะที่ได้รับ อี เอ็กซ์ พี นะ ถึงจะซ่อมได้ Multi Shot หรือกระสุนกระจาย ทำให้สามารถยิงลูกธนูออกมาได้พร้อมกัน สาม ลูก โดยใช้ลูกธนูใน Inventory แค่ หนึ่ง อันเท่านั้น ลูกธนูที่ปักบนพื้นจากการยิงด้วย Enchant นี้เนี่ยจะเก็บกลับมาได้แค่ หนึ่ง อันเท่านั้นนะครับผม Piercing หรือเจาะทะลุ ลูกธนูที่ยิงออกไปจะทะลุ Entity ได้หลายชั้นเลยครับผม ขึ้นอยู่กับระดับของ Enchant ที่ใส่นะ Power หรือพลังยิง เป็น Sharpness สำหรับธนูครับผม เมื่อยิงธนูใส่ศัตรูเนี่ยจะเพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับนะครับผม Projectile Protection หรือทนธนู Protection สำหรับ damage จากลูกธนูเท่านั้นนะครับผม Protection หรือการป้องกัน ลด damage ที่ได้รับทุกชนิดประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ครับผม ต่อระดับของ Enchant นะ Punch หรือกระเด็น Knockback สำหรับลูกธนูนะครับผม Quick Charge หรือชาร์จเร็ว ก็ไม่ได้ทำให้ Power Bank ของพวกคุณชาร์จเร็วพอที่จะไปส่งสวัสดีวันจันทร์ให้กับคนที่ชอบหรอกนะ แต่จะลดเวลาการชาร์จของหน้าไม้เท่านั้นนะครับผม Respiration หรือหายใจในน้ำ ทำให้เพิ่มเวลาในการหายใจใต้น้ำได้ Riptide หรือพุ่งทะยาน เมื่ออยู่ในน้ำและโยน Trident จะทำให้ตัวผู้เล่นเนี่ยพุ่งตาม Trident ไปด้วยนะครับผม สามารถใช้ตอนฝนตกได้เช่นกัน ทีนี้ไม่ต้องนกมาก็สามารถบินบนท้องฟ้าได้เหมือนนกแล้วล่ะครับ Sharpness หรือความคม เพิ่ม damage ในการโจมตีม็อบ Silk Touch หรือนุ่มนวล เมื่อทุบบล็อกอะไรก็ตามเนี่ยจะได้บล็อกนั้นๆกลับคืนมานะครับผม เช่นกระจก Ender Chest หรือบล็อกหญ้านะครับผม Smite หรือโจมตีศักดิ์สิทธิ์ จะเพิ่ม damage ต่อแค่ม็อบประเภท Undead เท่านั้นนะครับผม เช่น Zombie Husk Skeleton หรือ Undead Mob ชนิดอื่นๆนะครับผม Soul Speed หรือความเร็ววิญญาณ จะเพิ่มความเร็วในการเดินบน Soul Sand หรือ Soul Soil Sweeping Edge หรือกวัดแกว่งดาบ จะเพิ่ม damage ให้กับศัตรูที่โดนตีโดยการที่เรายืนอยู่นิ่งๆ หรือว่าตีโดยการแกว่งดาบนั่นเองนะครับผม Thorns หรือสะท้อน Enchant นี่แหละคือการติดจรวดของแท้เลยนะครับผม เมื่อมี monster หรือผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาตีเราอ่ะ คนที่ตีจะโดน damage กลับไปบางส่วนด้วยครับผม Unbreaking หรือคงทน จะเพิ่มความคงทนของไอเทมให้พังช้าลง ก็จะหมดเท่านี้นะครับผม Enchantment ใน Minecraft นะครับผมก็มาบอกกันเนอะว่าเออ Enchant นี้ทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้ใส่กับอะไรได้ใส่กับอะไรไม่ได้ประมาณนี้นะครับผมนะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะเออแชร์แบบแชร์เข้าไปในกลุ่มเพื่อนเลยประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าอยากให้สอนหรือว่าอธิบายอะไรในคลิปหน้าๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกในคอมเมนต์ได้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาอ่านแล้วก็จะพิจารณานะครับผมว่าอืมของพวกนี้เนี่ยมันแบบเออเอามาสอนได้ไหมประมาณนี้นะครับผมก็รอชมในคลิปหน้าเนอะก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่รับชมนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ